ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยลุกออกมาดู ผลปรากฏว่าลูกลากของคุณแม่กำลังกินหญ้าอย่างเอร็ดอร่อย น้องจึงเดินเข้าไปถามอย่างกล้าๆกลัวๆว่าล้ำกอ น้องตอบว่าล้ำกะครับ เชือกก็ปุดจำเป็นต้องมามัดลูกลากของแม่คนเดียวแหมเลาะ ได้เจนเดอร์ ลากหญ้าไปก่อน เดี๋ยวน้องจะตามมา วางหญ้าไว้ไกลๆให้มันออกมาใกล้ๆเชือก อืม มันขี้ค้านเดินขนาด ดูมัน เดินได้ช้ามาก เชือกก็รอละ รอให้มันมาเนี่ย เดินอย่างนางงาม กว่ามันจะมา เราก็ตั้งท่ารอมัน ลากหญ้ามาไกลๆ เชือกจะได้มัดใกล้ๆ เอาเชือกวัน อืม เวลานี้ก็จับจังหวะให้ดีนะครับ มันจะมีพฤติกรรมบางอย่าง ไม่ขางหญ้าก็กำลังเพลิดเพลินกับหญ้า แต่น้องจำเป็นต้องเอาในช่วงเวลาที่มันเพลิดเพลินกับหญ้าในการมัดคอมัน อืม มันจะ โอ้ย เนี่ย อย่า อย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาด เพราะว่าถ้ามันหวงหญ้าปุ๊บ มันไม่ได้มัดเขา มันอาจจะแบบแทงสวนเราได้ เพราะว่าน่ากลัวมาก ดูมัน มันกินหญ้าไม่ได้สนใจว่าเราจะมัดมันไหม แต่เราก็ต้องระวังมันด้วย เพราะมันเป็นวัวชน ถ้ามันหวงหญ้ามันก็จะแบบพุชใส่เรา ที่จริงต้องแทงจมูกนะครับ แต่พอดี <laughs> มันไม่มีใครทำให้ ก็เลยต้องมัดเชือกที่คอ นี่มัด มัดอย่างนี้เลย อืม ดีนะที่มันไม่ดื้อ ถ้ามันดื้อ เฮ้ย เราอาจจะโดนมันทำร้าย อืม น้องๆ หนูๆ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ พอดีพี่เป็นผู้ชำนาญการ อืม ดูมันกินหญ้า นี่ นี่กระพริบตาด้วย อันนี้ตีสอง อืม ก็ไม่เข้าใจ โอ้โห เชือกขาด มันก็ออกมากินหญ้าได้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ปล่อยให้มันกินหญ้า แต่ขอเอาถุงฟางออกมาก่อน เดี๋ยวมันกินไปด้วย